สวัสดีครับ พวกเราสมาชิกกลุ่มที่ 5 มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอมรนครชัยศรี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมุนการศิลบุตร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนท์ศรีวิเศษ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวสันต์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐนันท์ธนโรจน์
วันนี้ชื่อเรื่อง การดึงดูดจากประจุไฟฟ้า
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มีอุปกรณ์ดังนี้
ยกขึ้น
ลูกลูกตุ้มเหล็ก
อืม
สองตะปูกับลวดทองแดง
อืม
สามถ่านสามเอ
มีวิธีการยังไงบ้างข้อที่หนึ่ง
วิธีการดังนี้หนึ่งนำลวดทองแดงพันกับตะปู
ไหนรูปร่างยังไงโชว์ขึ้นมาให้ดูหน่อย เอาลวดทองแดงนะคะ ที่มีความยาวพอสมควรมาพันกับตะปูเนาะให้เหลือปลายทั้งสองฝั่งข้อที่สอง
แม่เหล็กไปดูด
สองนำปลายลวดทองแดง
มาเชื่อมกับ
เชื่อมกับฐานสามเอ
ถ่านขนาด 3A ก็ยังให้เชื่อมอยู่ถูกไหม แล้วทำยังไงต่ออานนท์
เอาไปดูดกับเอาหัวตะปูไปดูดกับลูกตุ้มเหล็ก
ถือไว้ถือไว้ก่อนก็ได้ เอาหัวตะปูนะคะ เอาเอาส่วนปลายจะติดไหม
ติดครับ
โอเค เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ จะเห็นว่าพลังงานจากประจุวิ่งผ่านสายไฟหรือสายลวดทองแดงถูกไหมทำให้เกิดอะไรขึ้น
การดึงดูด
ทำให้เกิดการดึงดูดเนาะมีเพื่อนคนไหนสงสัยไหมคะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการแสดงแค่นี้ครับ
ตบมือ